สวัสดีค่ะทุกคน แกะกล่องคลิปนี้นะคะ มาต่อกับ Root of Wisdom นะคะ อาทิตย์นี้ก็แกะต่ออีก ห้า ตัวนะคะ แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมหยกนะ ตัวแรกของวันนี้เหมือนจะเป็นมหากาลานะคะ เพราะดูจากที่เป็นมังกรที่อยู่ที่หัวนะ อืม สีนี้ก็สวยนะคะ หัวกะโหลกด้านบนน่ะ เป็นสีขาวชัดดีอะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าการ์ดเนี่ยเขาจะเขียนเหมือนหรือต่างกัน เอ๊ะ นี่อะไร คงไม่ได้มีอะไรหลุดใช่ไหม เป็นผงๆ ก็เขียนว่าฉันจะปกป้องเจ้าเอง ความหมายตัวนี้ก็นัยยะเดียวกับตัวสีพิเศษนะคะ สีดำ ส่วนด้านหลังก็เขียนประมาณว่าเทพปราบมารและปกป้องธรรมะนะคะ เหล่าวายร้ายจนถอยกลับไป เก็บเงินได้อย่างรวดเร็วทันใจ ตัวมีสีสันก็สวยไปอีกแบบเนาะ แต่คราวนี้เห็นกะโหลกชัดเลยค่ะ ที่เล่าให้ฟังในคลิปก่อนแล้วนะคะ ว่ากะโหลกทั้งห้าเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงความทุกข์ด้านลบเป็นปัญญาทั้งห้านะคะ คราวนี้เห็นชัดเลยนะคะ ว่าเป็นงูพันรอบนะ อืม พอสีไม่ดำแล้วมันทำให้เห็นลวดลายอะไรชัดขึ้น ตอนนี้แกะทุกตัวจะดูที่ต้มหูก่อนเลยนะคะ ว่าครบไหม หวังว่าวันนี้จะไม่มีอะไรหายอีกนะ อุ๊ย อันนี้ลายเห็นชัดมากขึ้นเลยค่ะ ตัวสีดำอันเก่านี่มองอะไรไม่เห็นเลย ก็เหมือนเป็นดอกบัวนะคะ แต่ว่ามีสายรัดเหรอ ก็น่าจะขดตัวล้อมรอบแบบสมบัตินะ คือเดาแบบแถไปตามเรื่องที่เขาว่ามหากาลานี่คือเป็นเทพผู้คุ้มครองนาคที่เฝ้าสมบัติเบื้องล่าง ประกอบร่าง ก็ดูสวยไปอีกแบบเนาะ อันนี้ก็ดูแบบสดใสดุดัน ลองเอามาเทียบซิเพื่อนๆชอบตัวไหนมากกว่ากันคะ แต่ก็ต้องให้ศักดิ์ศรีตัวสีพิเศษนิดนึงนะ <laughs> แต่ว่าดูลวดลายไม่ค่อยออกกล่องที่สองของวันนี้นะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะหนักนะ อุ๊ย ได้อะไรอะ พินไหม ตัวนี้ดูพร็อพใหญ่โตนะคะ แล้วตัวใหญ่มากด้วยนะ ว้าว กางเกงแดงมาเลยค่ะ น่ารักจัง เป็นนางฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เหมือนเขาเป็นเซตแยกกับ blind box ที่มีหกตัวนะ เขียนประมาณว่าสบายสบายชิลๆนะคะ ไม่วิตกกังวลนะ การ์ดตัวนี้สีสันสดใส เอ๊ะ มือเขาถืออะไรเล็กๆด้วยค่ะ แต่เมื่อกี้ยังกับไม่เห็นเนาะ เมื่อกี้เหมือนมีพินที่ด้าน ด้านบนอันใหญ่ เฟยเทียนนะคะ นางฟ้าบินได้หรือว่าอัปสรานะ ที่ปฏิเสธความวิตกกังวลทั้งหมดนะคะ เป็นนางฟ้าที่มีความงดงามและมีความเป็นเลิศด้านการเต้นรำ เหมือนสายตาก็ทำให้อ่อนช้อยกว่าตัวที่เป็นเทพผู้หญิงที่เปิดมาเนาะ แล้วก็มี part ใสเป็นคล้ายๆสายผ้าไหม เวลาปลิวเวลาบิน ส่วนด้านข้างนี่ก้อนเมฆไหมอะ อุ๊ย ตัวนี้เห็นสะดือด้วยค่ะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็ใส่กางเกงสีแดงนะ ทำขาน่ารักอะดูดิ ขาแบบกวัดกวัดแกว่ง เอ้ย กวัดแกว่งไปบนอากาศนะคะ แต่ไอสายผ้านี่มันหลวมๆแฮะ มันขกแขกขกแขกนะ ตัวนี้เขาทำสายตาอ่อนโยนนะ ไม่เหมือนตัวก่อนหน้าที่สายตาแบบเฉียบคมอะค่ะ แล้วมาดู part ที่หัวเขากันนะ ใหญ่โตโลกัง เราเรียกไม่ถูกนะ ไม่รู้มันเรียกว่าพินหรือเปล่าหรือว่าอะไรนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ดอกบัวเหรอข้างๆ อุ้ยตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นรอยกาวหรือว่ามันลอกอะ อุ้ยเหมือนมันลอกเลยค่ะ ใช่ไหม ไม่น่าเป็นรอยกาวหรืออะไรมาติดเนาะ พอซูมใกล้แล้วดูน่ากลัวเชียร์ แต่จริงๆมันไม่ไม่ใหญ่นะคะ เล็ก มีจุดอื่นอีกไหมเนี่ย เริ่มน่ากลัวแล้ว อุ้ยตรงนี้อะ ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะคะ เนี่ยเหมือนสียังไม่แห้งดีแล้วเขาไปโดนอะไรอย่างนี้ไหม แต่จริงๆมันก็ไม่อะไรมากหรอกค่ะ เพราะว่าเวลาตั้งโชว์จริงๆไม่ได้ซูมมาดูใกล้อะไรขนาดนี้นะ ชิ้นส่วนถัดมานะคะ เหมือนเป็นอะไรอะกระทง อืม เอ๊ะ แล้วมีกลีบบัว แต่มีแค่สอง มันยัง มันครบใช่ไหม ในการ์ดก็เห็นแค่สองอันนะคะ หันด้านนี้มาไว้ด้านหน้า อืม อย่างนี้แหละถูกต้อง เออ แต่มีพินที่มือนะ เหมือนเราไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวติดตรงนี้ก่อน เอ๊ะ มันติดยังไง เอ๊ะ มันติดผ้าด้านบนน่ะ อ๋อ ต้องเอนนิดนึงนะคะ อืม โอเค แบบนี้ ทีนี้ยังงงว่าเราได้ชิ้นส่วนไม่ครบเหรอ ในถุงก็หมดแล้วนะคะ เอ้ย อ้าว มันอยู่ในซองใหญ่ว่ะ มันไม่ได้อยู่ในซองเล็กอะค่ะ เออ งง เกือบไปแล้วอะ โห แล้วมันเล็กมาก จะติดยังไงเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คือจริงๆมันหลุดมันแตกออกมาหรือเปล่า มันไม่ได้ให้มาประกอบเองอะ ดูที่มือไม่ใช่แล้วอะ แล้วเหมือนตรงไอ้สายผ้าเนี่ยค่ะ มันหลุดออกมาจากไอ้ก้อนเมฆสีเขียวจริงๆด้วยอะ เพราะเราดูเหมือนอีกข้างอ่ะไม่เป็นนะ ตรงเนี้ย นี่เราพยายามเสียบกลับไปที่เข้ารูมันนะคะ แต่มันไม่อยู่นะ มันได้แป๊บๆ เดี๋ยวจะลองเสียบพินไปที่มือนะคะ โอ้แต่มันเล็กมาก คือเขาไม่ได้ทำมาไว้ให้คนมาต่อเองอะ ทำอยู่นานมากเลยค่ะ แต่นี่แบบมันไม่ได้ลงล็อกของมันนะ แค่แบบวางพาดไว้เฉยๆอะค่ะ อย่าขยับมันเยอะแล้วมันจะหลุด เซ็งเลยอะตัวเนี้ย อันนี้คงต้องติดต่อไปที่ร้านนะ ตัวนี้รับไม่ได้นะ เนี่ยหลุดแล้วเห็นไหมคะ เฮ้อ เซ็งต่อเนื่องค่ะ เทพมาเพื่อปกป้องข้านะ ไม่ใช่ทำให้ข้าผิดหวัง <laughs> ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าจะไม่ได้แค่ตัวที่เหมือนเป็นหน้ายักษ์อย่างเดียวเนาะ อย่างอื่นได้ครบทุกหน้าละ อ่า อันนี้ละค่ะที่พูดถึง ได้เหมือนเป็นตัวยักษ์สีเขียว เขียนว่าขอให้โชคดีมั่งคั่งนะคะ เหมือนที่หัวจะเป็นหนูกับหอยสังเหรอ เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งสีเขียวนะคะ โชคลาภและความร่ำรวยทรัพยากรด้านการเงินเพิ่มขึ้นสองเท่า รถไฟสายตรงมุ่งสู่ความร่ำรวยก็เริ่มขึ้น หน้าตาน่ารักดีอะ ตัวนี้ทำจมูกย่นนะคะ <laughs> มีคิ้วเหมือนยักษ์นะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีเขี้ยวนะ แปลว่าไม่ใช่ยักษ์นะ ประดับที่แขนอะไรสวยดีอะ เป็นกำไลนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ มีสองมือปกติ แต่สัตว์ของเขาจ้ำม่ำตัวแบนๆน่ารักมากเลย เป็นหนูนะ มีฟันแทะออกมาข้างหน้า แล้วหลังของหนูเป็นเหมือนเป็นดอกไม้อะ แล้วก็เป็นหอยสังนะคะ เนี่ยไม่ค่อยชอบเม็ดกลมๆอ่ะ ถ้าเขาไม่ทำเป็นสีทองหรือเงินอ่ะ มันจะไม่แววค่ะ มันจะดูแบบราคาไม่แพงอ่ะ หันทางนี้ไหม อ๋อ หอยสังหันอีกด้านหนึ่ง โอเค ตัวนี้สีสันเขียวเหลือง กล่องที่สี่ของวันนี้ หรือว่ากล่องที่เก้าของทั้งเซตนะคะ ได้เป็นตัวเดิมอะ แต่คนละสีนะคะ อ๋อ ตัวนี้สีเหลืองนะ อ่า เราชอบตัวนี้มากกว่าตัวเมื่อกี้แฮะ เขียนว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการหาเงินนะ สาธุ <laughs> ก็เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเหมือนตัวเมื่อกี้นะคะ อ๋อมีชื่อหวงไฉเสินนะ เป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งองค์แรกในสี่องค์ อุ๊ย ตัวนี้มีแก้มแดงด้วยนะ ตัวนี้น่ารักกว่านะคะ ที่เหลือก็เหมือนเหมือนกันนะคะ แค่คนละสี แล้วก็เป็นเจ้าหนูสีออกน้ำตาลเนื้อๆเนอะ กับหอยสังเหมือนกันนะคะ เออ หอยสังอันเนี้ยไม่กลมๆ เป็นสีทองแววๆไง มันเลยไม่ได้ดูราคาถูกอะ่ะ เออ ตัวนี้น่ารัก แฝดคนละฝามาละจ้า ตัวสุดท้ายจากเซต blind box นะคะ ก็ต้องเป็นเจ้าครุฑนะ ครุฑสีปกตินะคะ ว้าว สีสดใสมากเลยค่ะ เรามองตัวสีขาวนานแล้วจนเบื่อแล้วไง พอเห็นสีนี้แล้วตื่นตาตื่นใจอะ่ะ เขียนว่ากินอะไรก็ไม่อ้วน เออ แต่ตัวเนี้ยความหมายหรือนัยยะอะไรเงี้ยเรางง ดาเป็นครุฑนะคะ เขียนว่ามีมังกรห้าร้อยตัวในสุริยุปราคา แล้วก็กินเท่าไหร่ก็คือไม่อ้วน แต่ว่าจะมีคนที่ช่วยหาคู่ให้คุณอย่างเงียบๆ สรุปตัวนี้คือเหมือนคิวปิดเหรอ ชอบขนคิ้วกับหางตาเขาว่าสวยเนาะ หน้าตาพอมีสีสันนะก็มีเล่นลูกเล่นน่ะ สีเข้มสีอ่อน ทำให้หน้าตาดูมีมิติดีอะ สีสวยนะ เขาก็ไล่สีนะ อุ๊ย ปีก ปีกยิ่งสวยเลย เขียวแก่เขียวอ่อนนะคะ อืม เป็นตัวมีสีก็สวยอะ ก็มาดูเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของกินหรือเปล่า แล้วก็นกอ้วนมีเขานะคะ ทำตาแบบเฉียว อันนี้ปีกก็สวยนะ คือไล่สีจนเป็นสีทองนะคะ สวยอะสวย ชอบแขนก็ด้วยที่มีปีกเล็กๆอะค่ะ น่ารัก เอามาเทียบนะคะ สวยคนละแบบเนาะ พอตัวสีเขามีสีอะ เจ้านกอ้วนเหมือนมีลูกตา ส่วนตัวขาวเหมือนนกอ้วนหลับตา ตัวปีกเขียวเลยดูไม่แข็งนะ ดูมันพลิ้วอะครบทั้งห้าตัวแล้วนะคะ ทีนี้มาดูตัวเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะ ที่เป็นหยกนะคะ แต่ไม่ใช่หยกจริงนะเพื่อนๆ ถ้าหยกจริงนี่คงราคาเป็น โอ้โห อันนี้ก็เป็นวัสดุ พี วี ซี เหมือนกันนะคะ แค่ทำสีให้เหมือนหยกนะ เราจำไม่ได้ว่าอันนี้คือให้เป็นตัวมาเหมือนตัวเจ้าแม่กวนอิมตัวเดียวหรือว่ามีฐานดอกบัวที่อยู่หน้ากล่องให้ด้วยนะคะ แต่ก็น่าจะมีฐานให้ด้วยนะ เพราะกล่องใหญ่ เอาลายกล่องเขาเป็นตัวนูนๆด้วยนะ เขียนว่า Good luck comes to you นะคะ ด้านข้างก็เขียนประมาณว่าขอให้มีแต่โชคดีเท่านั้น ตัวนี้เป็น Limited Edition นะ แต่ไม่รู้ว่า Limited ขนาดไหนนะคะ มีเป็นหมื่นตัวหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมปางพันเนตรพันกรนะคะ ที่จะเป็นปางที่ก็พบเห็นได้บ่อยนะ เป็นปางที่เจ้าแม่กวนอิมช่วยคนในประเทศจีนตอนที่น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่แม่น้ำฮวงโหนะคะ โดยตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้มีพันเนตรพันกรเพื่อจะได้ช่วยคนได้ทีละพันคนนะ ด้านในนี้ก็มีการ์ดนะคะ ตัวหนังสือมันแววๆนะคะ ใช้ Google แปลไม่ออกนะ แต่หลักๆก็น่าจะประมาณว่าโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ โอ้ยแพ็คมาอย่างแน่นหนาเลยค่ะ โอ้แน่นมาก แน่นแบบแน่นเลยดึงไม่ออก <laughs> มันต้องยังไงเนี่ย ดึงอยู่ตั้งนานนะคะ กว่าจะหลุดนะ ฐานสวยจัง เป็นกลีบบัวนะคะ โอ้ดูมีคุณค่า แต่มันก็มีราคาจริงๆ <laughs> กว่าจะหยิบออกมาได้นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนเป็นสิงห์นะ เราพยายามหาข้อมูลนะคะ ก็เจอแต่ว่าเจ้าแม่กวนอิมมีพาหนะเป็นมังกรนะ ไม่พูดถึงสิงห์หรือสัตว์ตัวอื่นอะ เลยไม่แน่ใจนะคะว่ายังไงนะ ส่วนที่ตาพอไม่มีสีไม่มีลูกในตาเหมือนเจ้าแม่กวนอิมใน blind box ก็เหมือนแบบท่านหลีตานะไม่ได้มอง ส่วนที่ว่ามีพันเนตรนะคะ ก็คือดวงตาแต่ละดวงเนี่ยจะอยู่กลางฝ่ามือของแต่ละมือที่มีพันกร เห็นไหมคะว่าเขาทำนูนๆที่กลางมือด้วยแทนดวงตา อ๋อเขามีเนี่ยมีเลขลานหนึ่งสี่เก้าหนึ่ง มีสี่ดิจิตเหรอ หรือว่ามี <laughs> เกือบหมื่นจริงๆด้วย แต่สวยอ่ะ ตัวนี้นี่ให้สิบคะแนนเต็มเลยนะ ชอบมาก มาติดเครื่องหัวกันดีกว่า ด้านบนก็จะออกขาวเลยนะคะ เอาอีกตัวมาเทียบดีกว่า ภาพมันสลับไปมานะคะ เรายังงงเราใช้กล้องมือถือเครื่องนี้ไม่เป็นอ่ะ เพิ่งจะเปลี่ยนเครื่องเก่ามันตุยไปแล้ว อืม ชอบอันที่เป็นหยกมากกว่าเยอะเลยค่ะ เนี่ยเหมือนตาตัวนั้นจะจะเหลือบมองนิดๆนะคะ แต่ตัวกวนอิมหยกนี่เหมือนแบบหลับตา แล้วก็วางที่ฐาน ดู <laughs> กล้องมันตัดไปตัดมายังไงไม่รู้อะ ยังใช้ไม่เป็น แกะครบถ้วนทั้งหกกล่องแล้วนะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้างที่สุดเอ่ย เดี๋ยวเราคัดตัวที่ชอบตอนรวมกันทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวดีกว่า มาดูการ์ดกันก่อนนะคะ สดใสมาก จัดวางเรียงครบทั้งหมดแล้วนะคะ เข้าใจว่ารูปแบบทั้งหมดเนี้ยคือครบทั้งค่ายของเขาแล้วนะ ณ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปตามเรื่องที่ตัวที่ชำรุดก่อนนะคะ สรุปว่ามีสองตัวในเซตนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลอะไรยังไงนะคะ ตัวที่ชอบที่สุดนะคะ จะเป็นครุฑนะคะ กับอีกตัวคือมหากาลานะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และสามารถสนับสนุนช่องโดยตรงได้ที่ปุ่ม Super Thanks ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า